สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเครื่องเล็กบ้าง <laughs> เครื่องเล็กก็คือเครื่องของรถกระบะครับ พาดูเครื่องหกล้อสิบล้อ พาดูรถ พวกรถกระบะรถหกล้อไปเยอะแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู ห้า แอล สามพัน ซี เอฟ อาร์ สองพันห้าร้อย อ่า เดี๋ยวจะพาดูสองตัวเนี่ยฮะ ตัวนี้ตัดจากรถอะไรนะช่างทอนรถรถตู้เนาะ
รถตู้
ตัดจากรถตู้ครับ พอดีช่างทอนสตาร์ทบอกตรงๆนะฮะสตาร์ทในรถตู้อ่ะมันไม่ติดเพราะอะไรครับช่างทอน
ใดครับ
ไดสตาร์ทไม่ทำงาน
ใช่
ใช่ครับไดสตาร์ทไม่ทำงานช่างทอนช่างทอนก็เลยถอดออกมาเปลี่ยนไดสตาร์ทนะฮะนี่ครับ ห้า แอล นะครับตัวนี้นี่เป็นสภาพแบบสดๆนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือแบบในลักษณะเนี้ยถ้าสตาร์ทติดเครื่องดีพวกผมก็จะเอาไปทำความสะอาดครับเพราะว่าเครื่องไทยเราไม่เหมือนเครื่องนอกเนาะมันก็จะสภาพก็จะเป็นในลักษณะนี้ฮะนี่ครับช่างทอนครับเดี๋ยววันนี้กับช่างอาร์ตครับ ช่างอาร์ตจะจัดการตัวนู้นครับส่วนตัวนี้นะฮะเป็น Isuzu ซี เอฟ อาร์ เครื่อง เก้าสิบ นะครับ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ฮะนี่ ตัวนี้ให้ช่างอาร์ตจัดการครับตัวนั้นให้ช่างทอนครับเพราะว่าตัวนี้บอกตรงๆว่า กำลังให้ช่างอาร์ตเริ่มดูไดสตาร์ทครับสตาร์ทบนรถติดไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเอ่อไดชาร์จไม่มีก็เลยถอดออกมาให้ช่างอาร์ตประกอบไดชาร์จเนี่ยครับประกอบไดชาร์จให้น้ำมันไม่ไม่ไหลอ่ะนี่ครับอ่าช่างทอนดูดน้ำมันใส่ละเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าคือการทำเครื่องให้ติดแต่ละครั้งเนี่ยถ้ามาอยู่นอกตัวรถแล้วเนี่ยมันทำยากหน่อยนะฮะเพราะว่าเราต้องหาพวกน้ำมันใช่ไหมช่างทอนพวกน้ำมันแบตเตอรี่แล้วก็มาไล่ระบบเข้าน้ำมันเข้าหัวฉีดน้ำมันเข้าแป๊บสายน้ำมันอะไรเงี้ยต่างๆอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยเป็นค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยครับก็เลยต้องทำอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนเตรียมพร้อมรายละเอียดทุกอย่างก่อนนะครับแล้วเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่ะโอเคครับช่างทอนประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพอติดเครื่องคันนี้เสร็จแล้วผมจะพาดูดากอนคันนั้นนะครับที่ช่างทอนไปย้ายมาเมื่อวานคันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะพร้อมยังอ่ะเริ่มดองดิอึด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 อ่าไม่เป็นไรอ่ะช่างทอนดูน้ำมันหน่อยครับน้ำมันมีไหมในหัวฉีดอ่ะเซรีนอยต่อยังครับช่างอาร์ตอ๋อนี่ครับช่างอาร์ตครับถึงพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ติดละครับโอ้ย <coughs> สายเซรีนอยไม่ต่อปั๊มมันจะทำงานยังไงฮะเนี่ย <laughs> นี่แหละครับบางครั้งมันก็เบลอเบลอหน่อยนะฮะ <laughs> นี่ครับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มองข้ามไม่ได้นะฮะ <coughs> วันนี้อากาศดีอะช่างทอน เนาะ สถานการณ์โควิดก็ตอนนี้ครับ ถือว่าโอเคเลย
มันแค่หวัดธรรมดา
นี่โควิดก็แค่หวัดธรรมดาครับช่างทอนบอกครับอ่ะช่างอาร์ตลองดิ อ่า ติดง่ายๆแบบนี้เลย ตั้งคันเร่งลงหน่อยครับช่างอาร์ต ตั้งอ่ะดับก่อน ดับดับ ตั้งคันเร่งลงให้มันเดินเบาหน่อย สายอะไรกลับคือแรงใช่ปะ อ่าตั้งคันเร่งลงครับ มันเดินหนักไปหน่อย นี่ครับได้ไหมเออเอาไว้ตั้งอ่ะอีกสักครั้งสิ แตกเลย <coughs> ติดง่ายไหมดูดิ นี่ครับติดง่ายๆแบบนี้เลย อ่าตั้งคันเร่งครับ อ่าโอเค อ่า อ่าโอเค โอเคครับ อ่านี่เดินเบาครับ อ่าโอเค นี่แหละครับสายแรงกลับก็ทำงานนะฮะช่างอาร์ตเร่งตึ๊บตึ๊บดิ อ่า อ่า ถึงกับไม่มีควันนะฮะโอเค เรียบร้อยช่างอาร์ตพอ โอ้โหระดุแรงแรงอัดครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องนู้นครับช่างทอน โอเคครับช่างอาร์ตต่อละ เดี๋ยวลอง solenoid เออได้แล้วครับเมื่อกี้ก่อนที่จะเนี่ยครับ solenoid มันไหม้ครับมันช็อตนะฮะ ผมว่าเหตุผลนี่แหละรถคันนี้เขาถึงขายออกมา ตัวนี้เป็นรถประมูลนะครับผมประมูลจาก หลวงมา ตัวว่าผมคิดว่าส่วนตัวผมนะเป็นเพราะ solenoid ตัวนี้มันช็อตครับแล้วทีนี้มันสตาร์ทไม่ติด พอสตาร์ทไม่ติดปุ๊บเขาก็จอดทิ้งครับทีนี้ ก็อย่างว่านะรถเขาอาจจะไม่มี อาจจะหน่วยซ่อมบำรุงอาจบางครั้งอะเรื่องเล็กๆนะครับ เรื่องเล็กๆอย่างเช่นพวกหัวเผา หัวเผาขาด ผมประมูลรถมาปุ๊บเรามาเปลี่ยนหัวเผาสตาร์ทก็ติดเลยตระกูลของโตโยต้าเนี่ยนะ จะเป็นแบบนั้นก็มีครับ แล้วก็ตระกูลพวกอีซูเนี่ยครับพวกมังกรทองพวก ดราก้อนพวกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย บางครั้งก็ solenoid ตัวนี้ครับที่เป็นตัวกำหนดของปั๊มเนี่ย สายมันหลุดเฉยๆเนี่ยครับแล้วก็สตาร์ทไม่มันก็สตาร์ทยังไงมันก็ไม่ติดครับเพราะว่า ตัว solenoid เป็นตัวควบคุมน้ำมันของปั๊มนะฮะที่จะจ่ายที่จะให้น้ำมันของปั๊มเนี่ยจ่ายออกไปสู่หัวฉีด พอน้ำมันไม่จ่ายปุ๊บเครื่องมันก็ไม่ติดเขาก็จอดทิ้งก็ประมูลออกมาครับเนี่ยครับบางครั้งมันเป็นมันเป็น เป็นเส้นผมบางภูเขาอะใช่ไหมช่างทอนเรื่องนิดๆน้อยๆ ก็เล็กๆน้อยๆอ่าไม่ใช่นิดๆน้อยๆ <laughs> ตกอีสานบ้านผมซะแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆ <laughs> เนี่ยครับก็ประมูลออกมาพวกผมก็เนี่ยครับอาจจะเป็น บางครั้งนะครับอย่าเรียกว่าโชคดีเสมอไป รถสวยๆดูเครื่องสวยๆที่คิดว่าติดเนี่ย พอเอามาแล้ว ชาร์ปละลายข้อเหวี่ยงมีปัญหาฝาแตกโอ้เยอะแยะครับไม่ใช่ว่าจะได้เครื่องดีเสมอไปนะครับ นี่จะเล่าให้กันฟังเล่าให้ฟังแบบนี้เลย เดี๋ยวเครื่องนี้ติดปุ๊บ เดี๋ยวผมพาไปดูดราก้อน ผสมโคลนคันนั้นนะครับ <laughs> พอดีเมื่อวานนี้เอามาแล้วก็เขาทำถนนใหม่ กระเด็นเต็มเลยครับกระเด็นใส่รถครับ ดูช่างอาร์ตจะทำอะไรต่อไป ต่อสายอะไรกลับแล้วครับ ช่างอาร์ตต่อสายอะไรกลับแล้วครับ จะลองแล้วเหรออ่ะเผาลองลองเผาสักนิดดิ เผาหัวจักหน่อยอ่ะ เผาหัวจักหน่อยครับ อืม นี่ครับ ศาสตร์สดนะอ่ะลองดูดิช่างอาร์ต อ้าว ติดได้นี่ <laughs> นี่แหละครับเส้นผมบังภูเขาแบบนี้ครับ เอาเสียงขึ้นจังสีแน่นแถวท่อน เนาะเป็นตาเสียงดีเนาะ มีน้ำไหมอ่ะ
ยังยัง
เอาลองก่อนลองครั้งแรกก่อนก็ได้อ่ะ ช่างทอนเหยียบหางเกียร์ไปเด้อ ดูนะครับแบบนี้แหละครับ ศาสตร์สดนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าศาสตร์สดสำหรับผมอ่ะช่างอาร์ตลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ติดแท้
ติดไม่เหลือครับแบบนี้ เสียงเหมือนน้ำมันยังไม่ไปอ่ะ ดู solenoid ดีๆดิมันแต๊กๆไหม น้ำมันยังไม่ไหลกลับเลยช่างอาร์ต สงสัยปั๊มจะยังไม่จ่ายนะ แต๊กอยู่นะ อ่าช่างทอน พิจารณาคดีดิ
เดี๋ยวเข้ามาเรื่องเรื่อง
อืม แบบนี้น้ำมันมันยังไม่ไหลกลับนะ ว่าแม่นน้ำมันขาดตอนมาช่างทอน
ครับตอนนี้
อ่าเผาหน่อยอร่อยแน่ สัตว์สดนะครับ บางครั้งก็อาจจะดูเป็นในลักษณะความรู้เบื้องต้นนะฮะการสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีความรู้เยอะพวกผมไม่ขอลบหลู่นะครับพวกผมเกิดทีหลังนะฮะ ก็มีแต่เด็กๆทั้งนั้นครับพวกผมทำกันแบบเรียนรู้ครับ สำหรับใครที่มีความคิดที่มันง่ายขึ้นก็แนะนำกันได้ครับ บอกได้ครับพวกผมบอกง่ายครับบอกง่าย เชื่อฟังครับไม่ต้องห่วงครับ แบบที่ผมเล่าให้ฟังครับอ่ะมา เออปั๊มปั๊ม พอช่างทอนหัวฉีดหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนไล่หัวฉีดก่อนนะครับน้ำมัน เสียงผมว่าไม่เหลือครับแน่ๆแบบนี้ <laughs> อ่าช่างทอนไล่หัวฉีดนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ติดง่ายเท่าไหร่นะ อ่ะคุยกันแบบสัตว์ยาวไปเลยเดี๋ยวผมหันไปมองบรรยากาศในร้านเนาะ เมื่อวานนะครับ <coughs> ผมรีวิวรถไปสี่คันนะครับ ก็ลูกค้าบางท่านก็โอ้ยเสียดายไม่ทันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็บางคนเขา ผมอยากให้ทุกท่านนะฮะ เขาเรียกว่าทำอะไรอะทำทำปฏิไออะไรวะทำ อะไรเขาเรียกอะไรผมพูดไม่ถูกอะเอาง่ายๆให้ทุกท่านไปคอมเมนต์ในคลิปผม คอมเมนต์ในคลิปผมนะฮะสมมุติว่าผมลงคลิปไปคลิปคันใดคันหนึ่งเนี่ยผมลงไปปั๊บ แล้วก็มันดูไม่ทันอ่ะให้ท่านเข้าไปคอมเมนต์อะไรก็ได้เสียดายจังสวยจังไม่ทันอีกแล้วอะไรคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับในคลิปผมอ่ะ แล้วทีนี้คลิปต่อไปที่ผมลงอ่ะ มันจะเด้งขึ้นท่านเร็วขึ้น เหมือนท่านสังเกตไหมครับท่านเคยไปดูคลิปของ ใครก็ได้คนหนึ่งปุ๊บพอเคยพอท่านดูสักสามสิบสี่สิบวิเนี่ย คลิปของคนนั้นจะมาขึ้นหน้าจอของท่านบ่อยขึ้นอ่านี่ครับเป็นหลักการของการตลาด YouTube ที่เขาบอกมานะฮะให้ทุกท่านนะครับไปคอมเมนต์คลิปผมคอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้สักคลิปหนึ่ง สักคำหนึ่งสักท่อนหนึ่งก็ได้ เขาเรียกว่าการทำ การทำอ่าผมพูดถูกไหมปฏิสนธิเลย <laughs> ไม่ใช่นะปฏิสนธิเนาะ <laughs> อ่ะโอเคโอเคจะติดไหมอึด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  อ่าเดี๋ยวนะครับช่างทอนครับให้น้ำมันมาก่อนนะครับน้ำมันยังไม่มาฮะ เนี่ยครับไม่ใช่ว่าผมจะให้ทุกท่านดูเฉพาะเครื่องที่มันติดแล้ว พอเครื่องติดแล้วผมถึงมาถ่ายไม่ใช่นะครับผมจะให้ทุกท่านเข้าใจใหม่นะ ความจริงใจจากผมจะแบบนี้ครับ ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเครื่องตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันจะเสียงดีแค่ไหนพอตัดลงมาปุ๊บก็เลยสตาร์ทลองสตาร์ทให้ดูเนี่ยครับ เผลอๆเชื่อผมไหม solenoid เสีย มันทำให้ปั๊มเจ๊งไปด้วยครับเผลอๆนะตอนเนี้ยที่ผมดูเบื้องต้นนะ ช่างช่างทอนน้ำมันมายัง
มายังไม่สะดวก
มายังไม่สะดวกอ่ะเดี๋ยวดูก่อนครับว่าปั๊มมันจะเจ๊งไหมถ้าปั๊มไม่เจ๊งก็ดีไปอย่างครับแต่ถ้าปั๊มเจ๊งก็เอาอีกแล้วครับต้องถอดปั๊มไปเช็คนะฮะ ฮะ ลองซิ อ่า ดูครับดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ สาดยาวกันไปครับ เนี่ยครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะอ่ะเล่าอีกครั้งหนึ่ง พอท่านไปคอมเมนต์คลิปผมปุ๊บแล้วก็จะ มันจะเด้งขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็บางคลิปอ่ะเขาบอกว่าเสียดาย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 อะไรครับเสียดายที่ซื้อไม่ทัน ก็คือ อึดอึดอึด อ่าโอเคครับโอเคเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อ่าเดี๋ยวผมดูช่วยช่างทอนก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะ นะครับหลังจากที่เออ หลังจากที่ช่างทอน หลังจากที่ช่างทอนแก้ไขเรื่อง solenoid นะฮะ เป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆช่างทอน ช่างทอนทำอะไรมั่งเมื่อกี้
อ๋อเอาน้ำมันเครื่องครับหยอด
เอาน้ำมันเครื่องหยอดใส่
ใส่
ปั๊มเซปั๊ม
ปั๊ม
solenoid เพราะว่ามันจอดนานมันอาจจะขึ้นสนิมถูกไหม
มันสนิม
พอใส่น้ำมันเครื่องไปปุ๊บมันก็โล่ง อ่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดไหม เดี๋ยวดูครับมา อ่าลองดิ เอาน้ำมัน <laughs> น้ำ อ่ะ ลองครับมันจะติดไหมเผาหัวอยู่บ่ลองไม่ต้องเผาดิ
อ๋อไม่เผาอ่ะ
เออลองไม่เผาดิเช็คเครื่องเลย เอาเอาเลย นี่แหละครับ ถ้าเครื่องดีไม่จำเป็นต้องเผาหัวนะฮะ เครื่องดีการเผาหัวไม่จำเป็นครับ นี่ครับช่างเบอร์หนึ่งของผมนะครับช่างทอน โอ้เนี่ยครับ ไม่ต้องพูดถึง โอ้ ปัดโท สุดๆครับ อ่าสุดๆพี่น้องเอ๋ย อ่า ดับหน่อยครับ
มันดูกี่คนใส่ว่างั้น
<laughs> ตับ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 เอางี้ขออีกครั้งหนึ่งครับจะติดง่ายไหมไม่ต้องเผาหัวนะ ไม่ต้องเผาหัวนะครับช่างทอน อ่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ปาด โอเคช่างอาร์ตพอ นี่ครับ เป็นเครื่อง ห้า แอล สามพัน นะฮะตัวนี้ผมตัดออกจากรถตู้ตัวรถตู้มันจะมีท่อข้ามแบบนี้นะครับท่อข้าม ไอ ดี ข้ามแล้วก็เป็นเกียร์รถตู้เรียบร้อยเลยคันนี้ เรียบร้อยครับคันนี้ช่างทอนเราไปดู อ่าดากอนสักแป๊บเนาะ อ่ะมาครับ ตัวนี้นะฮะ ใครชอบแบบนี้ทักมาหาผมครับนี่ครับ สองช่างระดับระดับแนวหน้าของผมนะฮะ <laughs> สำหรับท่านไหนที่มีวิชาเก่งๆทักมาบอกพวกผมหน่อยนะครับพวกผมจะได้เรียนรู้ไปไปด้วยกันเลย โอเคเดี๋ยวไปดูคันนู้นกันครับผมครับ มาดูคันนี้ครับช่างทอนเปิดเครื่องหน่อย มาดูคันนี้นะครับ
เดี๋ยว มีแบตอยู่
เดี๋ยวช่างอาร์ต ช่างอาร์ตไอ้วิ่งได้เท่าไหร่นะ สามแสน
สามแสน
สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะฮะภายในคันนี้โอ้ภายในสวยเลยช่างอาร์ต เนาะอ่ะช่างอาร์ตสตาร์ทดิติดง่ายไหม เออ
ก็โอเค
ติดง่ายอยู่ครับ ติดง่ายนะ
มันอยู่ไหนมันไม่ออก
ติดง่ายอยู่นะ ตัวนี้ครับ เออ เมื่อวานครับก็คือวิ่งมาแล้วเขาทำถนนใหม่ครับ ดูมันสาดใส่รถเต็มเลย ตัวนี้ครับ สาดใส่รถเต็มเลยครับ แปลกแต่จริงนะเนี่ย เออ ติดง่าย เดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อยครับ
ใช่
เดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อยครับคันนี้
คนไร วัน
<laughs>
วันวันที่มันจอดคนไง โอ้ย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 ทุบไปทุบไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรช่างทอนครับ
ทุบไปทุบไป
<laughs> แบบนี้ก็มีครับ อาช่างทอนเปิดหน่อย นี่ครับ <laughs> พ่อพ่อดับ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  <laughs>
ล้มล้ม
นี่นะครับ มันไม่ได้ดีทุกตัวเสมอไปนะเครื่องอ่ะ
อะไรวะ
แสดงว่าเป็นแบบนี้เห็นบอกกันเลยได้ลากมา
เนี่ย
น่าจะเป็นแบบนี้อะเนาะ
น่าจะแบบนี้แหละ
อ๋อตัวนี้ครับ อ่ะ มีไหม มีลูกค้าท่านไหนที่ทำเครื่องเก่งๆไหม บอกตรงๆว่ารถสวยนะ
สวยสภาพสวยเลยครับนี่
สวยครับ ล้างทำความสะอาดหน่อยสวยเลยนะ สภาพภายในอะไรสวยหมด เรือนไม้อะไรก็สวยครับ มีไหมครับ คันนี้ผมจะขายถูกๆให้ ทักมานะ ทักมาหาผมนะครับ นี่นะฮะ ไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกคันนะครับ รถที่ผมประมูลเนี่ย คือผมประมูลในลักษณะยกล็อตนะ อ่ะ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมขายถูกๆให้ ทักมาหาผมนะ
เครื่องติดดี
แต่ว่าเครื่องติดง่าย แต่ว่าแบบนี้แหละครับ
ใช่
พุ่งเต็มเลยครับ อ่ะโอเค ท้ายคลิปแล้วนะครับช่างทอนฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะครับ <laughs> ไอ ดี ไลน์ผมก็คือตัวตัว B กับตัว T นะครับ แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำนะครับ บี ที แปด ห้า หนึ่ง สาม อ่ะท้ายคลิปแล้วช่างทอน สวัสดีครับ อ่า ทักมานะครับ ขายถูกๆครับคันนี้